เงินที่หามาได้ยายนี่แดกทั้งหมดเอกที่ทำงานหาเงินให้มากขึ้นและมากขึ้นจู่ๆก็มี magic item เกลื่อนกลาดเยอะแยะไปหมด item พวกนี้คือสิ่งที่ริมขับถ่ายออกมาจู่ๆไอ้ยักษ์หางก็ตัดหางตัวเองมาให้ไอ้น้องแกกินเหมือนไอ้ยักษ์มันจะถูกสะกดจิตอยู่ด้วยหรือว่านี่เป็นเพราะ item เวทมนต์สิ่งนี้มันจะดีเหรอครับที่เราหลอกทุกคนมาทำงานแบบนี้ฉันไม่ได้หลอกนี่คือการเพิ่มยอดของพวกเรา ช่วงนี้เป็นแปลกๆว่ะอุ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะอุ้ยแต่ยอดมันเพิ่มขึ้นดีนะ <laughs> มีคนหนึ่งที่ไม่เอาแล้วผมไม่อยากทำงานแล้วเพราะว่าทุกคนน่ะถึงขีดจำกัดแล้วนะต้องตายกันสักคนแน่ๆเลยริมเร่งสะกดจิตให้มากกว่านี้ดิ พวกแกทำงานไปจนตายซะ
อะไร
ข้อซ้ำกำซัดตอนนี้น้องริมหิวแล้วนะถ้าน้องไม่ได้กินอะไรอ่ะน้องก็จะกินคินจินี่แหละนี่คือชีวิตของนิโนมิยะคินจิอาชีพที่เป็นทาสอยู่ต่างโลกเขาจะสามารถหลุดพ้นจากชนชั้นทาสได้หรือไม่ติดตามตอนต่อไปฮะ